เออ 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 เอา เออ เออ เก้า เออ เออ
เออผู้สาวมาแล้วอาจารย์ป้อม
เออ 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 โอเค เออ เออ แปดนี่ เออ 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 โอเค
ใส่ยางโกเลยอาจารย์
สวัสดีครับ มื้อนี้พ่อเหนือพระรวยพามาเบิ่งบรรยากาศใกล้โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ บรรยากาศหลักกิโลครับนี่ นี่คือบรรยากาศหลักกิโลเลย มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าอืม มื้ออื่นสามสิบมื้อฮื้อก็แม่นล่ะครับอืม ใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว ตอนนี้เขากำลัง เอ่อสัมภาษณ์อาจารย์ป้อมอยู่ อืม นี่แหละครับ นี่เขากำลังสัมภาษณ์อาจารย์ป้อม เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเลขของอาจารย์ป้อมเนาะครับเนาะ กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อพอบักเหนือพารวยครับ นี่แหละครับบรรยากาศสดๆเลย รถก็เข้ามาหลายคนก็เริ่มเข้ามาหลายขึ้นกันครับ คนก็หลายรถก็จอดหลาย เอ่อรถเอ่อคันบ่จำเป็นมันมีลานจอดเด้อครับเด้อ ลานจอดเลยไปทางสีขอหน่อยหนึงมันสิมีลานจอดอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะครับเนาะสำหรับรถคันจอดข้างถนนมันสิ อันตรายนะครับ ฝากไผที่สิมาเด้อครับเด้อมันสิมีลานจอดเข้าไปจอดได้เลยครับบ่เสียเงินครับ แต่ว่ามือพิเศษอาจสิเสียครับ แต่ว่ามือสำหรับบ่พิเศษบ่มีงานบ่มีหยังนี่เข้าไปจอดได้เลยครับ บ่เสียเงินครับบ่เป็นหยังครับ อาจารย์ป้อมแวะมาเบิ่ง ข่อยทำงาน เออ
ดีดค่อยมันตายเด้
<laughs> เฮ้ยตัวไหนตัวไหน เฮ้ย
ได้เลขตัวใด
เออ อืม เออ เออว่ายน้ำ เออ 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 เออตัวไหนบัดนี้สรุปตัวไหน เออ
เออ
เออตัวไหนสรุปตัวไหน ฮะ
เออ
ตัวไหนสรุปไหม
เออ
เฮ้ยตัวไหนตัวไหน
นี่แหละ
ตัวไหน
เออ
ตัวไหน เออตัวไหนล่ะ อ๋อพลิกกลับไปกลับมา เออบนล่างพลิกกลับไปกลับมาเออ
สองคู่กันเท่านั้นเลขคู่
เออ เออเลขหยังเลขหยัง เออ โอ้เลขพลิกไปพลิกมา อ๋อ อืม เออเออ เออได้ตัวไหนบ่นี่ ได้ตัวไหน เออได้ตัวไหนล่ะ โอ้ย มันติดเลย ตัวไหน ฮะ
ใจมันดีเนี่ย
ให้อากึกมาคุยนำ เออ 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 เออเอา เออ เออเก้า เออเออ
ผู้สาวมาแล้วอาจารย์ป้อม
เออ อ่าเออ โอเค เออ เออแปดนี่เออ เออเออ เออโอเค อืม
คือแบบจะไม่ฝันหรืออะไรนี่แหละอาจารย์ป้อมยืนยันเนาะก็เลยขีดเครื่องหมายถูกนะครับคือมั่นใจมากเหมือนงวดที่แล้วที่ว่าสามเจ็ดศูนย์
อืม นี่เลยครับ
สามเจ็ดศูนย์ก็พูดมาโดยตลอด นะครับอ๋อมีมีมาฝันคืนนี้ด้วยเมื่อคืน อ๋อมีมาจับแขน โอ้โหนอนอยู่ ใครมาจับตาเซเลย
นี่ครับนี่นี่นี่คือตัว
ตาจัน นะครับ
เออเออ เออเออทางไหนวะ นี่นี่นี่อยู่ใกล้ๆนี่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 
อ๋อ อ๋อคือเขียนใหม่
นี่ นี่นี่นี่
อ๋อฝันเมื่อคืนนะครับฝันว่า
อืม
นะครับมาจับที่แขน นะครับ
อืม
เก้าศูนย์กับสองเจ็ด อันนี้ล่าสุดนะครับนึกว่า อันนี้ ชี้ลงข้างล่างเลยอ๋อคือคือ
อืม
ไม่ได้มั่วนะครับท่านผู้ชมนะครับคืออาจารย์ป้อมอยากจะบอกว่าเผื่อเข้าเนาะเผื่อเข้าฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะคือชี้ลงข้างล่างคือไม่เกี่ยวกับข้างบนเลยไม่เกี่ยวเลย
ชี้ลงข้างล่าง อ๋อ อ๋อ
นะครับที่ที่
นี่นะครับเลขล่าง
ที่ ที่ขีดเครื่องหมายถูกก็คือตามนั้นเลยตามที่เขียนเลย
เก้า
นะครับ
นี่นะครับล่างนะครับ อืม
โอ้โห
นอนฝันโอ้
นะครับน่ากลัวมากผมยังสะดุ้งแทนเลย
อืมฝันแล้วก็ อืม
มานอนแค่คืนแรกโดนเลย
ดูกันสดๆเลยนะครับหลักกิโลครับจากหลักกิโลเลขอาจารย์ป้อมนะครับ อืม นี่นะครับ นี่นะครับของอาจารย์ป้อม
นี้ก็
ทีเด็ด
เกาะติดเหมือนเดิมนะครับเหมือนจะแน่นอนนะครับอาจารย์ป้อม
หกเป็นเก้าได้เนาะ เออหกเป็นเก้าได้อืม
นะครับอันนี้คือล่าสุดจริงๆนะครับคืออาจารย์ป้อมยืนยันว่าจะจะไม่ปล่อย
อืม อืม อ๋อ
ว่าถ้าไม่มั่นใจก็จะไม่พูดนะครับเรื่องตัวเลขเพราะว่าถ้าพูดลอยๆไปเดี๋ยว
นี่นะครับ
เอฟ ซี จะ เสียใจเนาะไม่อยากให้เสียใจ
ไม่เป็นไรครับ
เอาให้แน่นอนไปเลย
นี่แหละครับ
นะครับ พอออดพออดหมอทำออดนี่หมอทำออดเราเรา
อ๋อหมอทำออดพออด
เรานั่งอยู่ต้นโพเงินได้
อืม เออ
โอ้ได้คักเด้อ
เออได้ได้ตัวใดล่ะ
นะครับ เราให้โชคแม่นเด้อตอนนี้บ่ค่อยได้ไปครับบ่บ่ค่อยได้พ่อเล่า
บ่ โอ้นี่
ยากจะรักษาคนป่วย
อ
แม่นเราแก่คุณใสหลายๆอย่างนะพ่อเนาะ
ืม โอ้
มีการทำพิธีนะครับ
อยู่ เราอยู่ทางไหนสามารถบอกได้บ่ครับ
อยู่พุทธสงฆ์ครับ
บอกเลยพ่อบอกเลย
เอ้าบ้านหยังครับ
อยู่บ้านย่างน้องเกาะ
บ้านหยังน้องเกาะ ฮู้ยักบ้านหายโศกบ่ครับ
หู้จากบ้านให้โศกเลยไปอีก
ผม ผมคนบ้านหายโศก
เออเจ้าบ่ฮู้ติบ้านย่างน้องน้องเกาะบ้านนกคู
อืม
เจ้าคนบ้านหาย
บ้านนกคูฮู้อยู่ครับบ้านย่างนกคูฮู้ครับ
เออนั่นล่ะก่อนที่ถึงน้องเกาะ
นี่ทางจากสตึกไปพุทธสงฆ์นี่
ใช่ถูกต้อง
แม่นบ่ครับ
ครับ
ลัดไปบ้านเบาได้แม่นบ่ครับโอ
แม่น้ นั่นล่ะ
นั่นแก้ง
คนเสียคนเสียนั่นเขาเป็นหยังเขาจะบ่ฮู้จักข่อยเขาก็มารักษาน้องข่อยเบิด
แก้ง พุ่นครับแก้งแก้ง แก้งบ้านจ้านอยู่พุ่นพุ่น อยู่ใต้ต้นกฐินนรงค์นั่นคือแก้งบ้านจาน <laughs> ครับผมบ้านย่างย่างนกคูเนาะครับเนาะ
เป็นหยังดอกเดี๋ยว ถ้า
บ่บ่ท่านฝากมันบ่พ่อ
อืม
บ่ทันฝากบางทีก็อาจจะคืนนี้อาจจะไปแวะวัดล่างเพราะฝันเกี่ยวเพิ่นเมื่อคืนนี่
อ้าว
อืม
ฝันเกี่ยววัดล่างนะ ว่า อาจจะ อาจจะไปถ้าไปจากไหนสิโทรบอก
ลองโทรหานมอามมึง
ใช่เดี๋ยวถ้าไปสิโทรบอกถ้าบ่ไปก็
ครับ แม่นแม่นแม่น
อย่าว่ากันเพราะว่า
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ถ้าบ่มาตรฐานก็บ่กล้าบอกนะมาบอก
แม่น
เอาครับสำหรับเอ่อคลิปนี้พอบักเหนือพระรวยกะ นี่แหละครับพามาเบิงแล้วครับขอจบซ้ำนี้นะครับเนาะ พอบักเหนือพารวย พามาเบิงแล้วก็ ขอจบคลิปซ้ำนี้นะครับเนาะมื้อนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเด้อครับเด้อ พอบักเหนือพารวยสวัสดีครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกคนครับ